สถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองหรือสปคม กรมควบคุมโรคขยายความร่วมมือเครือข่ายพื้นที่เขตสุขภาพที่ห้าสนับสนุนกิจกรรมการคัดกรองวัณโรคเชิงรุกในประชากรเสี่ยงและแรงงานข้ามชาติในพื้นที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีโดยนายแพทย์ผไทสิงห์คำผู้อำนวยการสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองกรมควบคุมโรคเปิดเผยว่า
ข้อมูลล่าสุดในปี สองห้าหกหก มีผู้ป่วยติดเชื้อราวๆ เจ็ดหมื่น คนในประเทศไทย ซึ่งเป็นผู้ป่วยที่ลงทะเบียนระบบการดูแลรักษาของบ้านเรา อย่างไรก็ตามนะจากประมาณการเนี่ยเราคิดว่าน่าจะมีผู้ป่วยจริงๆอาจจะไปถึงประมาณ หนึ่งแสน คน สถานการณ์วัณโรคในบ้านเราเนี่ยก็มีจากหลากหลายปัจจัยนะ ทั้งผู้ป่วยที่เป็นคนไทยในพื้นที่เอง กับคนที่มาทำงานแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในบ้านเราด้วย วัณโรคแฝงเนี่ยคือเป็นวัณโรคที่ยังไม่แสดงอาการตัวของผู้ป่วยที่ติดเชื้อวัณโรคซึ่งมาจากตัวแบคทีเรีย ปกติก็จะมีอาการไอไข้น้ำหนักลดเบื่ออาหารแล้วก็มีอาการเรื่องระบบทางเดินหายใจ แต่อาการเหล่านี้จะยังไม่เกิดในผู้ป่วยที่มีเชื้อแบคทีเรียก่อโรควัณโรคที่แฝงอยู่ แล้วก็จะยังไม่แพร่เชื้อไปถึงบุคคลรอบข้าง จนกว่าเขาจะเริ่มมีอาการไอออกมานะ แล้วก็น้ำมูกน้ำลายที่มาจากการไอเนี่ยก็จะมีเชื้อแบคทีเรียวัณโรคแพร่กระจายมาด้วย ความสำคัญของการดูแลผู้ป่วยวัณโรคพยายามคัดกรองให้ได้ตั้งแต่ตอนที่เขาอยู่ในระยะแฝง ถ้าเรารีบดูแลรักษาเขาคัดกรองเจอ แล้วก็รีบดำเนินการให้เขายังไม่ไปถึงระยะที่ป่วยจนแพร่เชื้อ อันนี้ก็จะช่วยให้ลดการแพร่กระจายในชุมชนได้ สถานการณ์วัณโรคมีกลุ่มประชากรที่เรามีเป้าหมายจะดูแลเป็นพิเศษกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็คือกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในเมืองไทย สถานการณ์ในพื้นที่ของจังหวัดบริเวณที่มีรอยต่อของเพื่อนบ้านนะที่มีแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานแล้วอยู่กันกระจุกตัวทำให้สถานการณ์ตัววัณโรคเนี่ยค่อนข้างสูงเด่นกว่าพื้นที่จังหวัดอื่นๆทำให้เราต้องเร่งกระบวนการในการคัดกรองเพื่อป้องกันไม่ให้เขาแพร่กระจายเชื้อในชุมชนที่อยู่อาศัยร่วมกันแบบกระจุกตัว หน้าที่สำคัญของสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองการดูแลสุขอนามัยแล้วก็กระบวนการด้านสาธารณสุขของประชาชนทั้งคนไทยแล้วก็ผู้ที่ย้ายเข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่ของประเทศไทยที่อยู่ในลักษณะการอยู่อาศัยเป็นเมือง โดยการคัดกรองครั้งนี้เราเข้าไปสนับสนุนเจ้าหน้าที่บุคลากรที่ทำกระบวนการคัดกรอง สนับสนุนตัวรถคัดกรองในการถ่ายภาพเอ็กซเรย์ทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขแล้วก็โรงพยาบาลในพื้นที่ในการอ่านฟิล์มเอ็กซเรย์แล้วก็นำไปสู่กระบวนการดูแลรักษาหากพบผู้ป่วยที่มีเชื้อวัณโรคในร่างกาย หลักๆของวัณโรคเนี่ยจะเป็นโรคจากทางเดินหายใจเป็นหลักแต่อย่างไรก็ตามวัณโรคจะสามารถไปก่อโรคในบริเวณอื่นอวัยวะอื่นของร่างกายนอกจากระบบทางเดินหายใจก็ได้ผู้ป่วยวัณโรคส่วนใหญ่อาการนำก็จะเป็นอาการไอซึ่งเป็นไอแบบเรื้อรังนะครับเรื้อรังนี่แปลว่าสองสัปดาห์หรือสิบสี่วันขึ้นไปนะไอไม่หยุดไออย่างต่อเนื่องอาจจะมีไข้เป็นลักษณะไข้ต่ำๆได้หากเป็นอาการระยะเวลานานก็อาจจะเกิดภาวะเบื่ออาหารน้ำหนักลดมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักเดิมของร่างกายนะครับก็คือสังเกตว่าผอมลงอย่างรวดเร็วอาการลักษณะนี้ถ้ามีประวัติร่วมกันนะว่าที่ผ่านมาเร็วๆนี้เราเคยสัมผัสกับคนที่เขาไปตรวจเจอวัณโรคแล้วก็พบชัดเจนนะว่าผู้ป่วยคนนั้นเริ่มเข้าสู่กระบวนการรักษาแล้วแม้ว่าเราจะยังไม่ไอนะน้ำหนักยังไม่ลดหรือยังไม่มีไข้นะก็ควรจะเข้าไป ติดต่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเพื่อขอทำการคัดกรองในฐานะผู้ที่มีประวัติสัมผัสเสี่ยงด้วยเช่นเดียวกัน
ประชาชนสามารถสังเกตอาการสงสัยป่วยเป็นวัณโรคดังนี้ หากในหนึ่งเดือนที่ผ่านมามีอาการเหล่านี้ได้แก่ ไอทุกวันเกินกว่า สอง สัปดาห์ หรือไอเป็นเลือด อาการไข้ตัวร้อน น้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุ เหงื่อออกมากผิดปกติตอนกลางคืน ควรรีบพบแพทย์เพื่อตรวจคัดกรองและวินิจฉัยเพิ่มเติม หรือสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรค หนึ่งสี่สองสอง